สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาดูมาชมนะคะ ว่ายายนิดไปซื้อของมานะคะ ว่าได้อะไรมามั่งนะคะ ก็ไปซื้อ เอ่อของมาก็ ไปหลายห้างนะคะเพื่อนๆ ไปห้างแรกนะคะ ได้ปลา ได้ปลาแช่แข็งมานะคะ ปลาแช่แข็งนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ ก็อันนี้ร้อยสิบเก้าคราวนะคะก็คิดว่าถูกแล้วนะคะ ก็ไปอีกห้างนึงนะคะ สดนะคะปลาสด คราวนี้ถูกกว่าอีกนะคะเก้าสิบเก้าคราวนะคะอ้าวก็เลยได้มาเป็นสองอย่างนะคะ อันนี้คิดว่าถูกแล้ว แต่อันนี้ถูกยิ่งกว่าอีกนะคะเพื่อนๆ ก็แต่ละห้างก็ราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ แช่แข็งร้อยสิบเก้าสดเก้าสิบเก้านะคะเพื่อนๆ ก็เลยได้มาสองอย่างนะคะเอ่อเย็นนี้ก็ ไปซื้อของก็เอ่อคิดว่าพรุ่งนี้จะไปวัดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ยังทำเมนูยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรดีนะคะทีแรกก็จะทำว่าจะทำเมนูห่อหมกนะคะ แต่ไปแล้วก็ไม่ได้ใบกะเพราใบโหระพาก็ไม่ได้นะคะ ก็ขาดหลายอย่างนะคะ ไปแต่ละห้างก็ของมันไม่ครบนะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรดีก็เลยเห็นอะไรก็ซื้อมาหมดนะคะเพื่อนๆ ได้ขนมปังมานะคะ ขนมปัง ก็ ได้หมูมานะคะ หมู ก็ได้ปลานะคะ ปลาอีกแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นปลาอบปลาลมควันนะคะ เป็นปลาลมควันเขาจะกินใน นี่แหละ เทศกาลที่ว่าเอ่อโพสต์นะคะ ก็ได้น้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไม่ได้เอาออกมาลืมนะคะ ได้ปลาอันนี้คือปลาลมควันปลาแซลมอนลมควันนะคะ วันนี้ได้ผลิตภัณฑ์ปลาแซลมอนเยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ไข่นะคะเพื่อนๆไข่มาหนึ่งแพ็คนะจ๊ะ อันนี้ไปร้านแรกคือไม่มีนะคะ ไม่มีเอ่อต้น เรียกต้นอะไรนะ ต้นเอ่อใบ ใบโหระพา ก็เลยก็เลยมาอีกอีกห้างหนึ่งก็ได้เป็นโหระพาของฝรั่งนะคะ สองต้นสี่สิบห้านะคะสองสองอันนี้สี่สิบห้าครูเนอร์นะคะเพื่อนมันก็หอมดีอยู่นะคะยังนี่ว่าจะทำห่อหมกนะคะ ไปวัดพรุ่งนี้นะคะ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจะทำเมนูอะไรนะคะ จริงๆแล้วน่ะ ยันนี่ก็เลยเห็นอะไรนี่ก็ซื้อมาหมดเลยนะคะ ก็ได้กระหล่ำนะคะเพื่อนๆ กระหล่ำ ก็อย่าวิ่งหนีนะ แล้วก็ได้โยเกิร์ตมานะคะสอง สองกระปุกนะคะ โยเกิร์ตนะคะนี่คือลูกลูกกินนะคะ ลูกชอบกินเป็นโยเกิร์ตแบบธรรมชาตินะคะ ไม่มีรสชาติอะไรเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะได้โดนัทมานะคะ ขนมของคนแก่นะคะอันนี้คือให้คนแก่คนขับรถนะคะ ก็เอาขนมไปล่อนะคะ ก็ไปขับรถให้เรานะคะ ก็ซื้อขนมให้นะคะ แล้วก็ได้น้ำมันนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันนะทานดอกทานตะวันนะคะ ราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ก็หยิบหยิบมาเลยนะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ ดูนะคะว่าได้ใบอะไรมาใบยะนางนะคะเพื่อนๆใบยะนางใบยะนางนะคะ สิบห้าโครเนอร์นะคะก็เป็นสามสิบนะคะสองอันอย่างนี้ไม่มีเมนูนะคะแต่เห็นแล้วก็ซื้อมาเฉยๆนะคะไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะ ความจริงอยากจะแกงหน่อไม้แต่หน่อไม้ก็ไม่มีนะคะหน่อไม้ไม่มีนะคะเพื่อนๆไปแต่ละอย่างแต่ละวันคือของจะจะไม่มีนะคะแล้วก็ได้องุ่นมาด้วยนะคะ องุ่นแดงนะคะองุ่นแดงราคาเท่าไหร่นี่ไม่รู้นะคะเพราะว่าหยิบหยิบอย่างเดียวนะคะรีบหยิบรีบมาง่วงนอนก็ง่วงนอนนะคะเพื่อนๆได้นอนไปสามชั่วโมงนะคะก็ รีบตื่นเนาะ รีบตื่นมาตอนเที่ยงนะคะก็ต้องไปซื้อของนะคะ ต้องเอาความสะดวกของคนขับรถนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปได้นี่มาอีกนะคะได้ลูกว่ามาอีกนะคะ องุ่นลูกว่านะคะ เห็นไหมคะ องุ่นลูกว่าก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเอาไปวัดพรุ่งนี้อะค่ะองุ่นสองอย่างนะคะ ทีนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำอะไรดีนะคะไปวัดนะคะ ได้กระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะได้กระเทียมนะคะ มะม่วงมาลูกหนึ่งนะคะลูกละสิบเอ็ดโครนนะคะสิบเอ็ดโครนนะคะลูกนี้ ทีนี้ก็อยากกินอะไรเปรี้ยวๆแบบให้มันหายง่วงนอนนะคะ เห็นมะเขือ อยากจะที่ว่าจะแกงไตปลานะคะแต่ไตปลาก็ หาไตปลาไม่เจอนะคะเพื่อนๆเห็นไหมได้มะเขือนี่มาด้วยนะคะเป็นมะเขือแขกนะคะ สดสดนะคะเพื่อนๆสดมากเลยนะคะหนามอ่ะเห็นไหมยังเขียวเลยควันมันยังเขียวเลย สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ หัวอันนี้มานะคะไว้มาตำส้มตำนะคะโคโคโรบี้นะคะโคโรบี้นะคะโคโรบี้นะจ๊ะ มันจะใช้แทนส้มตำได้นะคะสดสดเพิ่งมานะคะเพื่อนๆเพิ่งมาเพิ่งเก็บมานะคะ แล้วก็จะได้ แตงกวานะคะแตงกวาลูกเล็กๆนะคะอย่างนี้ก็คิดมั่วเมนูนะคะว่าจะทำลาบไก่ด้วยหรือเปล่าหรืออะไรยังไม่แน่ยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่นอนนะคะ ไม่มีแผนอะไรที่แน่นอนนะคะเป็นแตงกวานะคะ แล้วก็ได้ผักชีนะคะเพื่อนๆ ผักชีนะคะผักชีผักชีผักชีนะคะ สวยๆ หมดไปอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ก็ อีกไปอีกห้างหนึ่งก็จะได้อันนี้มานะคะ เอ่อมอสซาเรลล่านะคะคือกินกับสลัดนะคะ ทำสลัดแล้วก็จะใส่นี่ลงไปนะจ๊ะมอสซาเรลล่า แล้วก็จะได้ ไส้กรอกนะคะครีมโคนนะคะแล้วก็ไส้กรอกนะคะซื้อมาไว้นะคะเผื่อไม่มีอะไรกินก็กินไส้กรอกนะจ๊ะ สามชั้นนะจ๊ะสามชั้นอีกแล้วสามชั้นสวยๆนะจ๊ะเพื่อนๆสวยมากเลยนะคะ โลละเก้าสิบนะจ๊ะเก้าสิบโครนนะจ๊ะเก้าสิบเท่าไหร่จำไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็เต้าหู้นะคะเพื่อนๆเต้าหู้นะคะ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ได้หมูบดหมูบดนะคะ หมูบด หมูบดนะคะสองแพ็คนะคะมันอยู่ในอีกอันหนึ่งแล้วก็ไก่บด เพราะเอามาเผื่อไว้เผื่อว่าไม่มีอะไรทำอาจจะทำเป็นเมนูลาบนะคะลาบไก่ไปวัดหรือว่ายังไงยังไม่ ไม่แน่ใจอันนี้คือหมูนะคะ หมูบดนะคะได้มาสองแพ็คนะจ๊ะ สองแพ็คสองแพ็ค ยังไม่รู้ว่ายังจะทำจะทำเมนูอะไรนะคะ แต่ว่าไส้กรอกนี่ได้มาเยอะเลยนะคะเอามาเผื่อไว้เผื่อไม่มีอะไรกินนะคะเพื่อนๆไส้กรอกเอามาทุกอย่างเลยไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่นะคะเพื่อนๆมีทั้งหมูมีทั้งไก่นะคะเอามา เอามาไว้ก็ แช่แข็งไว้ก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะจ๊ะ แล้วก็ ได้ไก่นี้มานะคะเพื่อนๆเอ่อ kyckling เอ่อ innerfilet นะคะเป็นไก่ filé นะคะไก่ filé ที่เป็นที่เป็นข้างในของไก่ filé นะคะอธิบายไม่ถูกนะคะเพื่อนๆก็ก็เรียกไก่ filé นั่นแหละนะคะ อันนี้คือคุณสาเขากินนะคะสากับลูกนะคะคุณสากับลูกเจนนี่ไม่กินเจนนี่ไม่ชอบ filé นะคะเจนนี่ชอบขาชอบน่องชอบสะโพกไก่นะคะ ก็ดูก็ดูหุ่นก็รู้นะคะว่าคนชอบกินแบบไหนนะคะคนผอมๆเขาก็จะกินแต่ไก่ที่ไม่ติดมันนะจ๊ะ สามีเจนนี่ก็จะผอมมากนะคะเพื่อนๆเขาจะกินแบบนี้นะคะ ไอศครีมนะคะไอศครีมไอศครีมนะคะได้ไอศครีมมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ซื้อมาไว้ให้ลูกนะคะหรือตัวเองด้วยนะคะเวลาทำงานเหนื่อยๆมาก็กินไอศครีมนะคะ ไอศครีมไอศครีม ไอศครีมนะคะ สรุปแล้วก็มีไอศครีมอยู่สามอย่างนะคะแล้วก็ไก่นะคะก็ ฝากช่อง Saminya and Elisabet ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็มาดูชีวิตความเป็นอยู่ของเจนิสนะคะว่าอยู่แบบไหนซื้ออะไรกินอะไรนะคะ ก็ตามมีตามเกิดตามที่เราทำได้นะคะขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ